ชื่ออะไร อ่านดูอ่านออกไหม
ไหน
นี่
โอ้ตัวเอสไม่ขึ้นอ่ะ
ในเครื่องนั้นจะเห็น ตำใส่พริกกี่เม็ด
สองเมตร
สองเม็ดบอกโอ้เม็ดยาวจังเลย
ว่า
ยาวมาก สองลูกไม่ใช่สองเม็ดสองเม็ดต้องปอกออกเม็ดออกมาเห็น <laughs> โอ้เห็นแล้วไปดูควายเด้อ ควายมาถึงหมู่บ้านแล้วใครเลี้ยงควาย บอกคนที่บ้านเนาะ นี่ ไม่ต้องใส่เกลือเนาะ
อืม
ผมไม่ค่อยได้ตามนานแล้วลืมแล้ว ขออภัยเรื่องเพื่อนน้องมองไกลนิดหนึ่งตั้งกล้องไว้ไกลนิดหนึ่งก็เลยมองไม่เห็น เดี๋ยวผมจะต้องอ่านให้เห็น ต้องอ่าน ไหนเนาะ ชื่ออะไรเนาะ ส้มครับส้มตำ ใช่ครับ อยู่จังหวัดสุรินทร์ครับ อยู่จังหวัด โอ้โน ขาตั้งเข้าไปในครกแล้ว อืม
อืมพริก
ใส่อะไรก่อนทีนี้ ใส่อะไรก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวใส่อะไรก่อนก็ได้เนาะ ไม่เคยตำก็ไม่รู้ ใส่มะเขือเทศก่อนมั้งลองดู โอ้ใส่ไปเลย อะไรอะไรก็ใส่ใส่ไปเถอะ เอาไปหายไหนไปหมดแล้ว <laughs> ตำ จนคนหายหมดทีนี้ ตำไปตำมาหายหมดเลย ตำแรงเกินไป ไหนไหนไหน ช้อน ใส่น้ำตาลก่อน ตาลนิดนึง ใส่ผงชูรสก่อน ใส่เยอะไหม ต้องเยอะหรอกเนาะส้มตำอร่อยอยู่แล้วต้องใส่ผงชูรสเยอะหรอก ใส่มะนาว ตำเองกินเองใส่ยังไงก็ได้ครับ <laughs> น้ำปลาเสร็จแล้ว น้ำปลาร้าเลยเพื่อนใส่น้ำปลาร้าเลยทีนี้ ลืมแกะออก น้ำปลาร้าออกจากร้านมาใหม่เลย ถอยมาใหม่เลยน้ำปลาร้านี่ <laughs> จะตำตั้งนานแล้วแต่ไม่มีน้ำปลาร้าเพื่อน เพิ่งวันที่หนึ่งนี่ถึงได้น้ำปลาร้า <laughs> ไปกินแต่ที่ร้านไม่เคยตำเองก็ไม่มีปลาร้า วันที่หนึ่งได้น้ำปลาร้ามาก็เลย ตำเองบ้างเนาะจริงๆตำเองอร่อยกว่าซื้อเขาแต่ไม่มีเครื่องเฉยๆเนาะ มีเครื่องนี่ตำเองดีกว่า ฝีมือดีกว่าคนเจ้าของร้านอีก <laughs> ชมเจ้าของอยู่เรื่อยเลย
เอ๊ะอยู่ตะโดดเลยพี่อ้อไหม ตาน้องอยู่ตะโดดคอยเคยเจ้าอยู่ตะโดดปุ๊บมันเนาะ เออโน่จะเจ้าเดียว
กดอะไรเนาะ
จะเดียวจะตะเกียบเลย
แบบนี้แหละ